เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาที่สวนตุงและโคมเฉลิมพระเกียรติถนนธนาลัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจุดนัดรวมตัวของคณะทำงานและยุวชนจิตอาสาที่จะไปร่วมจัดทำกิจกรรมเรียนรู้และลงมือทำ เดินป่า สร้างฝายชะลอน้ำป่าต้นน้ำตามแนวพระราชดำริกิจกรรมนี้มีเจ้าภาพคือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงราย โดยคุณวินัยเก่งสุวรรณ พม.จังหวัดเชียงราย ร่วมกับ CSR เชียงราย คุณหมอสุภักดิ์ปิติภากร อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีวัย เจ็ดสิบสอง ปี ได้พูดถึงกิจกรรมของคนรุ่นใหม่ไว้อย่างน่าสนใจ
เด็กสมัยใหม่เนี่ยจะอยู่ในเมือง ก็อยากให้มาเดิน มารู้จักว่าจริงๆแล้วบ้านเรามี มีหลายอย่างที่ดีกว่าในเมืองเยอะแยะเนาะก็จะช่วยกันรักษา รักษาผืนป่า ช่วยกันรักษาสายน้ำไว้ ตลอดไป
อาจารย์สุรสิทธิ์ปุสุรินทร์คำหรือครูแอร์ผู้นำกลุ่มยุวชนคนรุ่นใหม่จิตอาสาของเชียงรายได้กล่าวถึงการจัดทำเคเบียนเพื่อใส่หินในการจัดทำฝายชะลอน้ำ
ตอนนี้นะครับเราเป็นการที่เรา ทำกล่องเกเบียนคือกล่องกระชู้หินนะครับ กล่องนี้เรามากางเสร็จ เราจะทำไงเองให้แข็งแรงก็คือมันมีเอ็นของมันนะครับเราก็มาประกอบกล่องเสร็จปั๊บ ตัวข้างเนี้ยมันไม่มี เราก็ต้องใช้ลวดมาพันพันยังไงให้แข็งแรงนะครับ ก็นึกถึงเถาวัลย์ที่มันพันต้นไม้ แล้วก็พันเถาวัลย์ที่กึ่งกลางเสร็จแล้วก็ให้ข้างหนึ่งมันขึ้นมาข้างบน แล้วมาเกี่ยวตรงนี้ให้มันแข็ง อีกข้างหนึ่งก็ลงข้างล่างนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆให้สังเกตธรรมชาติ
คุณสุภาพรนาคินปุระบุรีหรือทนายอิ๋วที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรและคุณต้นจาก CSR เชียงรายก็ได้อธิบายถึงการทำงานของเกเบียน
วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับท่านที่ปรึกษานะครับที่ได้มาร่วมงานกัน แล้วเดี๋ยวกิจกรรมหน้า คิดว่าคงมาช่วยพี่ต้นเหมือนเดิม โอเคครับเชิญครับ
ยินดียินดี ก็ก็อันนี้เขาเรียกว่าแกรเบียนนะคะ เราก็จะใช้เหล็กเป็นตะข่ายอย่างนี้ วิธีการทำฝายเราจะดูก้อนหินสองขนาดเนี้ยค่ะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ไม่ไม่ให้น้ำเนี่ย น้ำเนี่ยเอ่อมันเป็นต้นน้ำให้พัดไป ส่วนส่วนฝาทำไมต้องหันมาทางด้านนี้ เนื่องจากว่าเวลาน้ำป่าไหลมาเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ทางด้านนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดเปิดปุ๊บก็พังพังทลายลงไป
สำหรับกิจกรรมในการจัดทำฝายในครั้งนี้มีทั้งหมด สาม จุดคือฝายจุดที่หนึ่งเพื่อเป็นป่าเปียกให้เกิดความชุ่มชื้นที่ตาน้ำ ฝายจุดที่สองเพื่อเป็นแอ่งน้ำในการใช้ดับไฟป่าและฝายจุดที่สามจำนวนสองตัวเพื่อเป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่า ปิดท้ายด้วยความรู้สึกของยุวชนจิตอาสาในการร่วมเรียนรู้ลงมือทำเดินป่าสร้างฝายชะลอน้ำป่าต้นน้ำตามแนวพระราชดำริในครั้งนี้
เป็นไงบ้างวันนี้มาทำกิจกรรม
ก็เหนื่อยแต่ว่าก็ได้ช่วยสร้างฝายครับ ก็รู้สึกมีความสุขครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจที่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเหมือนเราใช้เวลาว่างในปิดเทอมให้มีประโยชน์มากขึ้นค่ะ
อ๋อปิดเทอมแล้วแล้วน้องคนนี้ล่ะ
ก็รู้สึกสนุกค่ะแบบได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
บ๊ายบายกล้องไหมบ๊ายบายกล้องอ่าโอเค
In my lonely.